ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ
ตอนแรง
ຕອນສວຍ ເອີ ບໍ່ແມ່ນຕອນແລງເທື່ອ ຕອນນີ້ເປັນຕອນສວຍ ເຮົາຕ້ອງວ່າສະບายดีตอนสวย ตอนสวยหรือว่าตอนเที่ยง อ้าว หลังจากลูกๆกลับจากโรงเรียนมาเนาะสาวนกก็ได้ ครัวกินถ้าเราก็จะมาหาพาเขาสู่ลูกๆกินเนาะทุกคน นี่เบิ่งหน้าน้องจอมมาแล้วสาวนกครัวกินอยู่น้องจอมไป ลักทาเครื่องแต่งของเมลีเพิ่น
อีแม่บ่ได้มา
เอาลูกเอาน้ำล้างมือมาเด้อลูกเด้อ
แม่ เอาเอ็กเข้า
ไปเอาเขาลงมาแล้วก็เอาน้ำล้างมือ
เย้
เฮ้ยเอาลงมาเลย
เด้อ ตกลง
เอาน้ำล้างมือเด้อลูกเด้อ
พ่อไปส่งโรงเรียน ลงมา
โอกาสนะคะ
โอ้เบิ่งอันไอ้นกที่เอาคลิปนี่
กินข้าว ตัวบ้า
ยงไปซอยแม่นกไว้
จับใจ
โอ้จอมใจเอาน้ำล้างมือมาแล้ว
ก็ ตะคู่หามระบายที่เติมเลยมือจอมใจ บอกมือจอมใจระบายที่เติมเลยมือ
โอ้ บอก แม่นล่ะ
อืม
ก็บอกมันบ่ฮู้เด้
พอ พอนั่นมันมาอยู่นี่
โดย
มันอยู่ก่อนด้วย
โดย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 จอมใจบ่ฮู้เนาะ
ไปล้างมือแล้วบ่ลูก
มันล้างซะ
ล้างมือแล้วบ่
ล้างซะกินข้าวไป
อ้าวล้างมือก่อนเด้อ อ้าวล้างมือแล้วเสร็จลูก
เอาหันพอ
หืม
ล้างมือแล้วเสร็จ
ที่นั่น
เออล้างมือแล้วเสร็จแล้วก็กินเด้อ
โยนยับเตะ
เออ
นั่น มาโยนมือเลย
หยับอ้าวอ้าวน้องจอมมานั่งทางนี้บังกองลูก
โยนยับเลย
อ้าว ไปแล้ว
เช็ดมือเลย ก็อัน
อืม กินเด้อลูกเด้อ
ไปเฮ็ดออกออกเองนะ
วัวมาแล้ว
กินแล้วข้าวนะ
โอเค
อืมบ่กินแล้วกิน กินน้ำเอ็นกหัน กินน้ำ
ขอไอ้ไม้ลงไปลุม
ไอ้ไอ้ใหม่นะ
อืม
บ่ได้กินข้าวเถอะ อืม
เราลงไปนำผสมไอ้เธอ
อืมเขาลงไปอันนั้นเด้ เฮ็ดหาปลา อืม เอาปลามาก็เฮ็ดกิน คันเฮาบ่ชอบก็สิได้
ลุงเขาไม่ได้ลง
ฮะ
ไอ้ไม้แต่ ผสมไอ้เธอไม่ได้ลงไปหนา
เออบ่ได้ไปนา
อืม
อืม
ไม่ได้ลงไปหนามึง
ลูกพ่อบ่กินของเขาเลย เออแซ่บบ่จอม เออเต้าน้อยดิ
ท้องน้อย อยู่เขา
อยู่นำแม่ย่าพุ่น
มันอยาก
เออ
แต่เพื่อนก็หล่อน้าจอมใจ
เต้าน้อย เอาฮ้อนแล้วเออกดก็ได้ตอนช่วย
อ๋อ น้าจอมใจน้าจอมใจแต่รถตัว้
โอ เพิ่นแต่งตัวเด้
จอมใจยา
ลูกบ่กินพร้อมหวะ
จอมใจยาหูงามหูสาว
กินก่อนเพิ่นอันอุ่นแกงบุดนึง
เอออืม
จอมใจยาหูงามหูสาวอยู่
อืม เออ จำใจมันก็ยังงามเนี่ย อืมห้าสิบ <laughs> เดี๋ยวเอาพูดอะไรเนาะ
อันนั้นยัง
เขาบอกเขา
เข้า
อืม
เข้าเข้า
อืมปอกข้าวเปลือก
เข้า อันเขากินเนี่ยอันมันมี อันเป้าอะไรนะ
อืม
เป้า เพิ่นเอิ้นว่าเกลือ
ปอกเกลือ
เป่าเกลือก่อนเป่าเกลือไก่
อืม
บ่แม่นเป่าละล่ะ เป่าเกลือไก่
อืม
บ่แม่น บ่แม่นว่าเป่าจะเป่าละล่ะ
อืม
เป่า เกลือ
อืม
เป่าเข้า
อืมมื้อนี้พ่อจะมากินข้าวน้ำ ตอนช่วยนะ จะหน่อยพ่อจะไปส่ โรงเรียนเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วพากันนอนหลับเด้อ
เดี๋ยวตีงานซื้อจะเห็น เด้อ
ตอนช่วยบ่พาเรียนหรอกลูกเรียนพักผ่อน จักมา อื่นรับลายก็บ่ได้ เสียสุขภาพ
เจ็บหน่อย
อยากเรียน เข้าโรงเรียนแล้วจังเรียนหว่าแล้วมื้อค่ำแล้วจังเรียนอีก ตอนช่วยอยากให้ลูกพักผ่อนแด่
เป็นช่วยดี
อืมได้นอนพักผ่อนได้อยู่เนาะ
พ่อ เออ
แม่ลี่บ่มาเทื่อ มื้อใดสิมา
ผม
แนะนำว่าเท่าใดมื้อนี้บ่ได้มา
มาแต่มาไปไหนก็ไปไหนมา
เอ๊ะอ้าย แมวตัวนั้นบ่เห็นเลยว่ะ
ไปต่อแล้ว
ตัวอ้ายมันนะ
ผมไม่ได้อ่อนย่างไป มันมีชายมันมีชายแต่คืออ่อนนี้มันนอนอยู่
อืม
อยู่บ้านหนา
จากที่ต้นมันเลยเนาะ มันไปใช่ว่าไปหากินเนาะ ไปหาหนู
น้องอันนี้ตามัน
อืม กินตัวละอันเอา
พอ พอขับมันได้ตามัน
มันก็ดีเลย
คือตาเป็นเหมือนเขา ตาเป็น
มัน มันนั่นมันไปลักกินของกินเขา แล้วเขาเอาหยังมาทับตามันมันแตกนะ
ไม่
ไม้นะเขาเอาไม้แทงตามันที่ต้นมันเนาะ แมวบักงาม มันคำพูดเลยแมว มันไปโลกกัดหนู มันไปเฮือนผู้อื่นมา แน่แต่แรงลูกกับพาเขาเฮียนหนังสือผู้ผู้แรงว่ะ แต่แรงเฮียนดี
ตอนช่วยอะไรเนี่ยคือ
เออตอนช่วยบ่ให้เฮียน
คือพอ ไม่อยู่เนี่ยเนี่ย
อืม ตอนช่วยเขาไปเฮียนโรงเรียนน่ะเด้ เบิ่งลูกยำมาพี่ ลึกเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ยำมาพี่ลึก
ไอ้ยงให้แม่นกกวนให้บ่
เอาถูกสวย จอจำใจกับฮุแต่งตู้เลย
หูแต่งตัวหรือหูเฮ็ดเวียกซอยแม่นกเด้อว่า แต่งตัวก็ยังแต่งเป็น
ขอเฮียนเอาเนาะ เนาะจำใจเนาะ
เป็นลึกขี้ศพออกซื่อๆนะ หอยแดงคือกัน
ต้นซาดซูเด ไปเห็นอัน บักนำเอาอันคลิปอี มุกลงเนาะอืมที่ต้นซาดนั่น อยู่กับตุมา
เนี่ย
ตุมาก็ซ้ำบักงามๆอีกได้มาหน่อย
หมาว่าตุ้ยตุยคน
อืม
ใจ
ใจหลายเลยอีมุกเนาะ ต้นซาดมัน
เขาว่าด้วยนะป้าบ่ได้เป็นนั้นนั้น
เขา
อัน ขึ้นว่าอีแม่พักมันบ่ได้พักเนาะ
มืออื่นพาดู แม่นกอันนี้ยังวะ
มักตุ้ม
ฮัลโหล อ่าอันยังบ่ได้ไปเด้ออยู่เฮือนกินข้าว กำลังกินข้าว อืม
ปลา อืม
บ่ได้ไปเด้อ บ่บ่อยู่เฮือนนี่แหละ บ่
โอ้
จังนั้นอาจจะเข้าไปขายกินข้าว
ลมมันมาจำ
กินข้าวแล้วก็เข้าไปขายตื้ม เออได้ยินแล้ว
เออ
อืมอืมได้ยินแล้ว บ่บ่บ่ เอากินไหมลูกกินไหมอิ่มเหรอวะ
มาคือ
เออลูกมากินน้ำ
ข้าวโพดอันนั้น
นะครับ อืม กินหลายๆเลยเด้อ กินเพื่อไอ้มุกแด้
สงสาร
ไอ้มุกอยู่ป่ามันอึดกว่า มีเสือคันอยู่นำเฮา สามสี่ เดือนนี่ตุ้ยหมดแล้วเนาะ คือคนเฮานั่นแหละ อันนี้เห็นน้ำพริกเลยนะ
ยาตา
ย่างสา
แล้วก็เรื่องเอาขนม
ฝึกกับมันเขียนหนังสือบนตัว
พอ พาที่ไปโรงเรียนที่เรา
อืม
คือจิบุไรกับอันนั้น อีเบิ่งสายนี่ เบิ่งสายฮักงามเด้อ
อย่าเฮ็ด
อืม
เดี๋ยวเป็นน่ะ
อ่าเขาเรียนดี มันบ่ค่อยถึกหลักการ มันเว้าเรื่องเหตุการณ์บัดเนิ่มาเขาบ่อยากรับรองคือบางผู้บางท่าน
ไม่รู้ความรู้
หันให้เบิ่งขวาบ่จับจับเบิ่งขวาแล้วสั่นอยู่
อืม
บ่เป็นดีๆ <laughs> จับเป็นเบิ่งซ้าย
<laughs> อืม
พอแล้วมือนี่บ้านมันยาวมากมันจะเจ็บเศร้าเฮ็ด
เออ
เศร้าเจ็บ
เอออ่ะคือมื้ออื่นมื้ออื่นก็เช้า
เป็นหยัง
อ้าวเมื่อคืนนี้พ่อตัดเรามาตัดเลิกเด้อ
เออ
ตั้งเลิกเข้าถึง
อืมพ่อบ่เห็นนั่นแหละ
จะกินหลายๆเด้อน้องเต้าอยู่โรงเรียนนำย่าเนาะกินข้าวอยู่นำย่า
มันสำสำมันของมันเนี่ยว่าเลยเต่ามันไปเหียน
พ่อพูดอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วล้างมือเลยเด้อ
โดยโดยอิ่มแล้วก็ล้างมือเลยล้างมือเสร็จดีๆอืมลงกินอิ่มอืมล้างมือดีๆ
ยามแม่มันอยู่ให้ขัด
อ้าวเห็นบักไม้มาก็คือ
ก็คือไปข้ามแซ่บ
อืม
เราทานอันนั้นจะหึงมือเราทานอันนั้นแล้วก่อนจะมากิน
อืมอืมกินแบบนี้ให้แบบลูกเฮ็ดให้มันสุกดีก็บ่อยากซื้อมาแต่ก่อนเนี่ยมันบ่สุก
แม่มันบ่อยู่แล้วคือว่าบ่ให้
มันอ้อแอแม่มันน่ะ
พอจะอื่นขึ้นเรื่องเราก็เศร้าแม่อยู่ให้วักว่า
เฮาเว้าสิฟังมีแต่อันทำอิฐหั้นย้านเพราะว่าอย่าให้เต่ามันบ่เซานี่เหาะเครื่องกูจะไปส่งเขานำบ่กันไปส่งอยู่ป่าก็เม็ดเออเทื่อที่สองที่สามบ่อยากฟังแล้วมันน่ะ
เพิ่นก็สิว่าให้รถบ่เบียไปส่งให้เราที่บ้านเลย
เออเรื่องความฉลาดเขาฉลาดหลายนะจุนี้ บัดอันเขาฮู้เป็นผู้เป็นคนฮอดมสามมสี่พุ่นแหละเขาจังสิฮู้ว่าน่าอายสิฮู้ว่าสิเปลี่ยนเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้ตอนนี้เขาบ่ทันฮู้หยังหรอกมักสั่งบักเติบ
เฮ้ย No.
อ่ามักนาวบ่มีอยู่กกเนาะ
Go.
เบิ่งตู้เย็นมันบ่มีตู้เย็นก็มีอยู่กกพุ่นบ่มีอยู่กกก็มีอยู่ตลาด
แม่นกอิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้วก็เช้าล้างมือ
ล้างมือเด้อเมื่อคืนนี้ไอไอเนี่ยเหรอเมื่อเช้านี้อันเด็กน้อยเขาอันเต้าไอ
ไป เอาอีพ่อพ่อไปซื้อยาให้เขาเขาก็ว่าเอาเรื่องไอ้มันก็เป็นอาทิตย์นั่นแหละมันยังค่อยดีแต่
แล้วเพิ่นอันเอาอันหัวสิไข่แซ่เฮ็ดน้ำเกลือให้กิน
อืม อืม
หาแซ่ให้กินมื้อเช้าแซ่ให้กินเช้าแลงนั่น
อันนี้
เช้า
อืม
อันนี้ให้ใคร
ต้องเอิ้นนก
เจ้ากินนำกันเลย
ชอบกินนำกันน่ะลูก
แกะแล้วก็กินนำกันเด้อ
เนี่ย
ยังบ่แก้อะลูก
กินให้เบิดได้
เออเอาจังซั่นซะล่ะ
รีบไล่นะ
มีย้อนค่ะ
อืมอืมจับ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 
รีบไล่กินให้เบิดได้อืม
อืมสิปิดก็ปิดนะลูกอืมปานน้อง
เอ๊ะ
อืมเออเลือสหันกินนำกันมันคันมันไล่ก็จงไว้แต่ว่าอืมคันเฮากินเลือแล้วมันบ่ได้เรื่อง
อืมเอาใส่จานกินเลยลูกอย่ามานั่งกินอยู่ซาดที่เลยหากันนั่งกินอยู่ซาดอย่า
อืมเอาเอาปะใช่ไหมเอาตั้งใจเดี๋ยวมาปานนี้อืมอืมปานนี้พากันนั่งกินเจ้ามานั่งที่ก็ได้อืม
อ่า
โอ้ขึ้น
พ่อแม่ปู่ยังบ่อิ่มเลย
<laughs>
มันบอกวาดบ่เห็นมันมันนำเอาลงเฟซถามว่าบ่มีข้าวกินนะเตียงคำว่าบ่มีข้าวกิน
จ้าน่าจะแม่น
นอนบ่นอนก็นอนอยู่โกนไม้บ่
<laughs> เห็นอันส่องแม่ลูกอันน้องมุกกับแม่เนาะนอนบ่อันเฮ็ดตูบเฮ็ดเมียงหากันเอาหาย่างปูนอนซื่อๆแต่ดีตุน
อืม อืม นั่นแหละนี่เพราะว่าปูแล้วก็อยู่พ้นกับตัวมา เป็นสัตว์อีมุกเล็กน้อย
นั่นแหละ
มีแต่
อยาก มาเข้าโรงเรียนแต่ว่า บ่อยากอยู่บ่อยากเข้า
พอเพื่อนเพื่อนเลย เลยปัดอันพุ่งเลย
ปักทุ่งละ
อืม
อืม นั่นแหละ
แล้วผู้บอล นั่นนั่นลงไป
อืมปักเมด วันชาติทันที่สองธันวามื้ออื่นนี่ เป็นวันชาติ และเพิ่นปักทุ่งปิ้ว
เดือนที่สอง
อืม เขาเอิ้นวันที่สองธันวาเด้อลูก ธันวามันเดือนสิบสองเด้ อืม
โรงเรียนบ้านทางนู้นจะไป
อืมปักมันน่ะดีแท้ตามอันบ้านนี่ก็ปักมันน่ะดีแท้
อืมคุณแม่ ทำอะไรอ่ะ ทำนี่นะ
อืม อ่ะ ปันกันกินเด้อ
อืม
เมียวเมียวเมียว
เออ
อืม
เขา
เด้อ
มือนั้นมือนั้นเขาอยู่ เต้าเต้าจอมใจตีแมว
เออโอ้แมวก็กินขนมเนาะไอ้น้อง
เดี๋ยวบอบาอย่าตี
เออเดี๋ยวต้องเอาให้มันกินหนึ่ง อืม
พ่อปู
โดย
แล้วแล้ว แล้วปัดเขาเรียน
ฮะ
อืมไปเขาเรียน เดี๋ยวมา
ไม่เอา
ปัดไปเขาเรียน
เนี่ยมาไปท่องเรียนอืม เออน่า
ย้อนรักปัดไปเขาเรียน
อืม โอ้ระยะนี้พ่อก็มีเวียกหลาย ขอโทษเด้อบ่ได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนเด้อลูกเด้อ อดเอาวันจันทร์ก่อน อืมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปส่งลูกไปโรงเรียน อืม
ไปต้องรู้สึกที่เรียนหรอก แมวกินได้เบิ้ลครู
อืมแมวมันก็กิน
พ่อ เดี๋ยวบอกหาเขียนเอาฝุ่นที่ไม่หลอม
เออ
ที่เบิ้ลเอา
กลุ่มสิ่งแวดล้อม อืมบ่เขียนก็บ่เขียน
เขียนเอาบลอน
แซ่บบ่
เอา
แซ่บน่ะ
ลืมเอาวันตีนไป
แซ่บบ่ขนมนะ
แซ่บบ่ขนม
โย
เอ
เอา
อผู้ถามก็ว่าแซ่บว่าซั่นโดยแซ่บว่านี้โอ้อยู่ป่าบ่ได้กินก็เนาะ
อยู่ป้ามีบ่
ฟังหน่อย
บ่มี
บ่มีอีมุกอีมุกน้องมุกก็บ่ได้กินบ่มีอยู่ป่าน่ะมุกหันบ่คันมันบ่มีพ่อแม่แต่มันก็สิมาเนาะคืออันเด็กน้อยซุนี้ของแม่มันเด้เนาะ
ไม่ว่าอันนั้นพ่อแม่เอาใจอยู่หันนะพ่อแม่ตั้งใจอยู่หันเราคือ
อืม
อันนี้ อันนั้นพ่อได้อย่างมากก็มาคั่วให้ลูกกินเด้
เออ
อันนี้แต่ได้แม่บ่คั่วกินบ่เหลือปากแม่จึงตัวเองบ่ได้กินนะ
อันนี้คันจะว่าเรา
มาแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอืมอิ่มก็อิ่ม
คือผมเพิ่นเข้าไปหันก็ยัง
เด็กน้อยสามคนจุนี่นี่คันแม่นอันสมมุติอีลี่แม่นบ่มาเขาก็ต้องมาเนาะของเขาติดอยู่ลูกแล้วเด้
มาเขาได้กินอิ่มได้นั้น
อืม อืม
คือจุลูกเข้าไปเนาะอันอยากกินข้าวแม่นกอยากกินข้าวอยู่นำอัน
ไปโดน
แม่ลีเพิ่นแม่นกอยากกินข้าวห้ามเลี้ยวข้าวให้ลูกกินได้ข้าวน้องบ่ได้นึ่งน้องบ่อยากแล้วน้องบ่นึ่ง
เอา
เบิ่ง
แต่แล้วตัวเองบ่อยากบ่ห้ามกิน
แม่นกอยากกินหมากไว้
เลยกินเลย
ใช่มากล้วยกินเลยคันมีมีบ่
มามามาปิดคลิปนำแม่นกก่อนไหม
เห็นไหม
ไว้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 อ่ะน้องจอมมาแล้ว
จอมจอมมาไหมปิดคลิปนำอันแม่นกไหม
ยิ้มมายิ้มมา
แม่นกสิปิดคลิปละ
อ้าว
แดตอนนี้แด
อ้าวโอเคนะทุกคนตอนนี้ลูกๆของพวกเราก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสาวนกจะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกและลูกๆก็จะกล่าวคำว่า
สบาย
สบายดี
ดี บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย